สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้อง พ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องพ่อดีแทค ยามบ่ายๆพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้เข้าครัว สิต้มกบพี่น้อง จ้ำแจ่ว เอาเครื่องในมันออกเบิดแล้วเนาะ เฮาก็ล้างละเอียด ขออภัยเด้อผู้ที่บ่กินกบเนาะพี่น้อง ต้มใส่ใบ มะขามอ่อน ใส่มะขามอ่อนเนาะ ใส่หัวข่าหัวสิงไคพี่น้อง ต้มจ้ำแจ่วมื้อนี้ แต่ใส่อัน น้ำมันเดือดแล้วก็เอาลงเนาะ มีหัวข่าหัวสิงไค ใส่ปลาแดกนำพี่น้อง ของก็ขึ้นมาตั้งแต่ ตัดหญ้าก็พอไก่น้อย พอไก่น้อยก็ยังเอาหญ้าขึ้นมาอยู่ตอนนี้ก็มันจะบ่ทันเบิด เฮาขึ้นมาเฮ็ดกินก่อน เนาะพี่น้อง พอมันเปื่อยเฮาก็ เอาอันเอาผักกะแยงลง แม่ดีแทค ไปเฮือนบุญพี่น้องเฮือนบุญยังบุญแจกข้าว ตั้ง เฮ็ดเป็นข้าวปุ้นเนาะ มื้ออื่นเป็นมื้อตั้งมื้อนี้เป็นมื้ออันห่อข้าวต้ม อยู่เฮือนนั้น ลุงสร้างพู้นแหละพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไปห่อข้าวต้ม มื้ออื่นก็ตั้งกองบุญเนาะเตรียมงานไว้มื้อแต่มื้อนี้ ฝนก็ตกเด้มื้อนี้นะ ตกบักแฮงพี่น้องประมาณสี่โมงนี่แหละ นี่ก็ยังครึ้มครึ้มอยู่ ลูกสาวนึ่งข้าวแล้วก็ คั่วกบ พอมาเห็นคั่วกบว้าอีหล่าคั่วเป็นอยู่บ่ แล้วก็ไปอาบน้ำพี่น้อง โอ้ยเปื่อยแล้วบาดนี้พี่น้อง น่ากินขนาด ใส่มะขามห้าหมาก ส้มบ่จัก ส้มแล้วสิตักออก กินนี่คือสิส้ม อืม อ่าตัวพอดี ใส่ผักกะแยงลงไปบัดนี้พี่น้อง กะแยงงามมะลิเหรอ หอมเด้ กึบลงไป ร้อยพี่น้อง ปิดไว้ รอชมตอนกินบัดนี้พี่น้อง รอแต่กิน มื้อนี้เข้าครัวเอง แม่เพิ่นบ่ทันมา ไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนั่นล่ะ สิจี้หมักพริกดิบพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบ
สวัสดีป่าลุง เปิดมาก็เจอตำแจ่ว เลย
สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ ลงมือเข้าครัวเอง เพราะว่าแม่เพิ่นบ่อยู่
ใช่แล้ว
ไปทำ น้ำข้าวปุ้นอยู่เรือน บุญเนาะ
อืม เราเป็นคนคั่วเจ้าเป็นคนต้ม
ยังรอตำแจ่วก่อนพี่น้อง
วันนี้กินสองพ่อลูก
สุกแล้ว
อีแม่เราว่าเลาซิมน้ำข้าวปุ้นจนอิ่มแล้วเราว่า
ยังแม่สิลงมากินนำ
กบน่ะเจ้าบ่ได้เฮ็ดเบิดนะ
เบิดเลย
เจ้า เจ้าขังหยังซะ
กบสามตัวนี้
เจ้า คือบ่เฮ็ดเบิด เจ้าเฮ็ด อีแม่ว่าปะไว้มันก็ตายซื่อ
พอประมาณมืดนะ ไปเบิ่งกันนั่งอยู่
แล้วของเจ้าว่ากูสิเฮ็ดเองดอก
เจียวพริกดิบพี่น้อง แม่มันสิตีอยู่เนาะ แซ่บแซ่บสุดสีมือ เบิ่งบัด
เฮ็ดดีดีแหน่มันบ่ลงค่ะ
โอ้ยหายอายกุ้มมั้ง สมคักกันนี่ได้หรอ หัวขาก็เต็ม
ใส่ยังมักนาว เจ้าสิใส่แจ่ว
เจียว เอาเอาไปตั้งพุ่นผมปลาลูกกินข้าวมาเด้อพี่น้อง
เอาอย่างแต่มันเค็มเห็นเนาะ
นะ
คันมันเค็มมันแก่บ่ได้ดีกว่าลุง
มามาพี่น้องกินซอง พอลูกมื้อนี้ อาหารแลง
เขาล่นบ่ได้
เอาเอาแล้วซ้ำเนาะ ต้มกบจ้ำแจ่วบักพริกดิบ
อืม
แซ่บบ่
อืม
งัวบ่ทันได้ปลูก
พอดีพอดี เราจะกินแล้ว
คักบ่ เบิ่ง มามาพี่น้อง แจ่วนี่เด้อ อืม นาวคือสมเนาะ สมสมคมคม มา มันจางพริกเผ็ด จับมัน
เดือนเดียวเขาก็เปิดเทอม
อืม อืมอืม
เค็ม
โอเค แมงมันปรุงใหม่หมด พอดีสำเนาะ
อืม
ยังรสมาก
บ่แม่น หยำจ้ะ
อืม หัวข้าม นี่นะ ตัวใหญ่มันเอา
แก้มาแม่แม่
แม่ ก็บวงมัน
อ๋อข้อยอิ่มข้าวปุ้นนะ
เอา
ไปทางใดแหละที่เขา
มาเด้อ อยู่พุ่น
ใช่ไปใส่
อยู่เฮือนเพิ่นผม
ฮะ
อยู่เฮือนเขาเจ้า
เออ
มา
เอาเพิ่นทำปลาเค็งนะเมาเอาไอ้นี่
อืมเท่าไรหนึ่ง
ม่วน
หืม
โลหนึ่งพี่
เท่าไรโลนึง
แรกแรกหายจะได้จ้ะ
เดี๋ยวทาเธอแล้วนะ
เออเออ
ขอบใจขอบใจ
อะไรจะแล้วหายได้
เออ
บักซัน
กินข้าวแรงกับยังเลย
ต้มกบ
ฮะ
ต้มกบ
เออ เท่ากับคือกันนั่นแหละโก้ใส่เบ็ด
มันลงลีบ่เนี่ย
บอกว่าขอ
เออ แม่นบ่จักเนี่ย
หน้ามือนะจะ
เออมื้ออื่นพุ่นละ แม่ต้ามาส่งปลาเค็ง ปลาเค็งน้ำขอน เพราะว่าแม่เพิ่นสั่ง โลหนึ่งจักโลเท่าไรแล้วเขาเจ้าขาย อืม
ช่างแลเทศก็
จังแล้ว กบอัน พี่ชายอันทางไทยครับ เพิ่นซื้อ น้ำเจตวนโลครึ่ง เฮาเอาไว้ ต้มนึ่งพี่น้องขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อขอให้เฮงๆตลอดปีตลอดไปเด้อ เพิ่นซื้ออัน เพิ่นว่าให้ไผก็ได้แล้วครับ ให้เฒ่าแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็จงไว้นำ จงไว้ต้ม ผู้ที่ต้มหมดเทื่อเดียว
ยังเรียกลายบ่ได้หมอ
ยัง อืม ก็บ่หลายแล้ว กบสิบตัวเนาะ
แจ็คทำบ่ได้หนัก
สดร้อนๆ กับข้าวเหนียวร้อน
ข้าวเหนียวมันเช้าเย็นละเอ้ยมันเช้าร้อนเลย
แจ่วบักพริกดิบโอ้สุดยอดพี่น้อง อาหารบ้านๆเฮา
นี่หาคอมอยู่พอ
อืม
ก็คืออะไรเขาเห็นบิแสง
เอาล้างหมดเลย เอาจักตัดหญ้าพอไก่น้อยตัดแค่เดินพี่น้อง ตัดบางหญ้า ไก่น้อยบ่ลงมา มันนอนตอน
สี่โมงนะ
อืม
มาไก่อืมมันก็นอนเว้นมันมันก็บ่นอนเว้น
หัวขาอ่อน อืม
มาไก่มาเขาเงียบไม่ได้หรอก เราอยากแหกนอนเขา
อืม บ่นอน
ทางบางทีมันมาอีกก็มี มันบ่อยากนอน
<coughs> คิดว่าสิรอแม่เพิ่น ลูกสาวบ่อยากแฮง บ่แซ่บสมฝีมือแม่งบ่
อืม
หึ
ให้แม่เราสิสมกว่านี้
ก็ตักออกครับ แล้วมันสมบ่ อืม ลุงลุง อืม
นมนู่เลย แม่นบ่คะ
อืม ปิ้งปลาดุกน้ำ เอาน้ำขอน ว่าบักสั้น ไม่อยากกินมัน ตายกับพุ่นกินกับพุ่นเอง
อืมเราซิมซื่อๆ เราซิมของเขา ซิมจนอิ่มแล้วเหรอ
อืม ใส่มะขามน้อยครับ ผักกระแยงผึกลง ฝนตกแล้วยุงหลาย อืม อืม อืมหัวข่า
มันน่ะบอกเฮาตอนน้อย
น้อยแต่บางๆกันนะ
เจ้ากินได้จั่งใดหัวข่า
มันบริคาเนาะ
อ่าเอาบ่กล้ากินได้เหรอ
ลองมึง
อือเอามาลองเพาะ
ปิดเลย ลอง
ไปเด้อป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อดีแทคให้เด้อจ้ะป้าลุงสวัสดี
ลอง